สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ราคาทองคำก็ยังแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ แต่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อย ได้นะคะ ปริมาณการซื้อขายเบาบาง คืนนี้ตลาดปิดทำการนะคะ เนื่องในวันเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เงินบาทก็ยังอ่อนค่าลงนะคะ อยู่ที่บริเวณ สามสิบสองจุดเจ็ดสี่ นะคะ ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศนะคะ ค่อนข้างออกมาสดใส คืนนี้ตลาดปิดก็ไม่มีตัวเลขประกาศนะคะ สำหรับถ้าเราดูภาพทางเทคนิคในราย สี่ ชั่วโมงนะคะ ก็จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ เริ่มปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นได้ต่อนะคะ ราคาตอนนี้ก็ทรงตัวอยู่เหนือบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่ เหรียญ บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย ได้นะคะ ก็ดูมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เป็นบวกนะคะ แนวโน้มก็อาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ สำหรับแนวต้านวันนี้นะคะ ก็มีที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้า แล้วก็ถัดมาบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า นะคะ ส่วนแนวรับก็มีที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ